สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกๆท่านพบกับผม Burning Board Game Channel ใครไม่เผาเราเผา วันนี้นะครับเราจะมาทำการบอร์ดเกม Overview เกมที่มีชื่อว่า Tiwanaku เกม Tiwanaku ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เพิ่งได้รับมาสดๆร้อนๆเลยนะครับจาก Kickstarter ส่วนการอ่านออกเสียงของชื่อเกมเนี่ยยังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ Tiwanaku เนี่ยมันอ่านแบบนี้จริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสงสัยเนี่ยก็ลองไป search หาคำตอบดูใน Google ดูก็ได้นะครับเพื่อจริงๆแล้วเกมนี้มันมีการอ่านออกเสียงยังไงโอเคในส่วนของเกม Tiwanaku เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกม Deduction นะครับที่ในช่วงของโปรเจกต์ Kickstarter นั้นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้สนใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะคิดว่าเฮ้ยในช่วงนั้นเนี่ยแนวเกม Deduction เนี่ยก็ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยก็หลุดที่จะทำการตามเกมนี้ไปแต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เกมนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ชายในกลุ่มผมนะครับนั่นคือพี่เนที่อุตส่าห์นะครับเอาเกมเนี่ยมาให้ผมได้เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันซึ่งหลังจากที่ผมได้ทดลองเล่นเองแล้วเนี่ยก่อนที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยก็รู้สึกแอบอยากได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเกมเนี่ยมันมีกลิ่นอายของ Cryptid อยู่ด้วยแล้วก็มีความเป็นซูโดกุอยู่ด้วยนะครับใครที่เคยเล่นเกมซูโดกุเป็นเกมแนว Deduction Puzzle ในอดีตนะครับที่จะอยู่ตามหนังสือแนวคณิตศาสตร์ต่างๆเนี่ยก็จะมาถูก twist ใช้ในเกมนี้ด้วยนะครับส่วนในธีมของเกม Tiwanaku นั้นนะครับก็คือเราจะได้รับบทบาทเป็นชาวบ้านเนี่ยที่จะมาทำการถางพื้นที่ต่างๆเพื่อเสาะหาว่าในแต่ละพื้นที่นั้นเนี่ยมันควรจะปลูกพืชประเภทอะไรนะครับผมเชื่อว่าในอดีตการของพื้นที่ตรงนี้มันมีจริงนะครับแล้วเราก็ต้องทำนายให้ได้นะครับว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันปลูกพืชอะไรแล้วมันก็จะให้แต้มเราด้วยนะครับเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยจะมีพืชให้ปลูกด้วยกันทั้งหมด5ชนิดตามตรงนี้เลยนะครับมันจะมีชนิดอะไรกันบ้างเนี่ยก็ไปดูใน rulebook นะอันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆก็ดูจากสีเอาแล้วกันและนั่นก็คือธีมของเกมนี้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยแต่ทีเนี้ยเกมเนี่ยมันมีวิธีการ set up ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าวิธีการ set up ของเกมนี้นะครับอย่างแรกเลยเราต้องทำการเลือก scenario หรือเลือก map ที่เราจะเล่นกันก่อนนะครับเหมือน Cryptid เลยมันก็จะมี map ให้เล่นกันเนี่ยค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่อาจจะเยอะไม่สู้เท่ากับ Cryptid นะครับแล้วก็ในส่วนของเวอร์ชัน Kickstarter เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด30 Scenario ไม่รวมกับ Add-on ที่สามารถสั่งซื้อ Scenario เพิ่มเติมได้นะครับในส่วนของ Retail เนี่ยถ้าเกิดมีขายเนี่ยจะมีแค่20 Scenario เท่านั้นแล้วก็ในส่วนของตัวที่ขายใน Kickstarter เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะมาทำการขายแยกในส่วนของเวอร์ชัน Retail หรือเปล่าทีนี้ในตัวของ Scenario เองเนี่ยก็จะมีแบบ short game แล้วก็แบบ long game นะครับถ้าเกิด short game เนี่ยมันจะเป็นรูปกิจที่เป็น 5x5 นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น long game เนี่ยมันก็จะ map ก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยอันนี้ผมขอสุ่ม scenario ที่เป็นหมายเลข8มานะครับแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าการสุ่มของผมครั้งนี้มันอาจจะมีเรื่องของ spoil ของ scenario นี้ด้วยนะครับยังไงใครที่กลัว spoil เนี่ยก็ ข้ามไปเลยก็ได้นะครับ <laughs> อันนี้เดี๋ยวผมก็สุ่มมาเรื่อยๆแหละ แต่ว่าจริงๆเกมเนี่ยถ้าเกิดใครที่สามารถจำ map ได้นะ และจำ puzzle ได้นะ อันนี้คุณจะเก่งมาก แต่ว่าคุณดูไปก็ผมคิดว่าถ้าเกิดไปนานๆเนี่ยคุณก็น่าจะลืมแหละ โอเค อันนี้จะเป็น scenario หมายเลข8ละกันที่ผมทำการสุ่มมาอย่างแรกเลย เราก็ต้องทำการดูว่าใน map ตรงนี้นะครับที่เราจะทำการเซตเริ่มต้นเนี่ยเราจะเซตตามตัว scenario ตัวนี้เลยนะครับมันก็จะบอกว่าตำแหน่งแต่ละพื้นที่เนี่ยเราจะใช้ terrain tile ประเภทไหนบ้าง ซึ่ง terrain tile ในเกมนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดแค่ 4 ชนิดเท่านั้นเอง โดยที่ในแต่ละชนิดเราก็ต้องดูด้วยว่าเขาให้เตรียมมาอย่างละเท่าไหร่ อย่างเช่นตอนนี้เขาบอกว่าให้เตรียมทราย อันนี้เป็น terrain ทรายนะครับให้เตรียมมาทั้งหมด 10 terrain ดินเนี่ยให้เตรียมมา 10 terrain ป่าให้เตรียมมา 10 แล้วก็ terrain ที่เป็นภูเขาเนี่ยให้เตรียมมา 15 จากนั้นเราก็จะเอา terrain พวกนี้แหละมาทำการวาง setup เริ่มต้นตรงนี้ โดยที่ในแต่ละพื้นที่นะครับเขาจะบอกเลยสีเขียวเราก็หยิบสีเขียวมาวางแค่นั้นแหละ พอเราวาง terrain tile เสร็จเรียบร้อยปุ๊บในแต่ละ terrain tile มันก็จะมีบอกนะครับว่ามันจะปลูกพืชอะไรเริ่มต้นก่อน โดยที่หมายเลข2เนี่ยเราก็หยิบไอ้ตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่า crop tile นะครับ crop tile ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด5เลเวลนะครับก็เป็นเลเวล1 2 3 4 5เราก็ดูเลยในแต่ละ terrain tile ที่เขาบอกในตอน setup เนี่ยอย่างเช่น terrain tile นี้บอกว่าให้เอา crop tile หมายเลข2มาเราก็ปลูกหมายเลข2ไปเนี่ยหมายเลข5เนี่ยเราก็ปลูกตามนี้ให้เสร็จเรียบร้อยเลยเมื่อเราทำการ setup ในส่วนของ map ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะเอาในส่วนของวิวอันนี้มานะครับจะเป็นกงล้อที่จะใช้ในการเล่นของเกมเกมนี้นะฮะซึ่ง mechanic ของกงล้อเนี่ยมันค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะครับทีนี้พอเราเอากงล้อมาปุ๊บเราก็เอาไอ้ตัว scenario ของเราเนี่ยหงายมาด้านหน้าอย่างนี้แล้วก็มันจะมีช่องให้สอดไปอยู่นะครับเราก็ทำการสอดตัว scenario card ตรงนี้สอดเข้าไปให้มันมิดชิดแบบนี้เลยแล้วก็ดูดีๆนะมันจะมีรูอยู่ตรงกลางเราก็เอาในส่วนของตัวที่เป็นจุกตรงกลางเนี่ยสอดเข้าไปให้มันโดนช่องดีๆนะถ้าเกิดเราแบบสอดไม่ดีเนี่ยอาจจะไปโดนกระดาษขาดก็ได้นะครับเราก็เล็งดีๆนิดนึงตรงนี้จากนั้นเราก็จะเอาตัวเนี้ยนะครับลงไปหมุนใส่ครับคือไอตัวที่เป็นจุกตรงกลางตรงนี้นะครับโชคดีที่เขาทำออกมาเป็นระบบเกลียวเนาะก็คือแบบใช้ระบบหมุนเอานะครับแบบนี้โอเคเรียบร้อยแล้วอันนี้เราก็จะได้ในส่วนของกงล้อที่จะใช้ดูเฉลยเกี่ยวกับการทายในเกมนี้ถัดมาเลยเราก็ดูเลยอันนี้ผมจำลองวิธีการ setup แบบ3ผู้เล่นนะผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็จะได้ตัว worker ในเกมเนี่ยเขาจะเรียกชื่อแบบแปลกๆก็คือเป็นชื่อคนงานในยุคนั้นเลยผมจำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับก็จะมี worker กันคนละ4ตัวถ้าเกิดเราเล่นกัน2คนเนี่ยน่าจะมีกันคนละ5เนาะแต่ถ้าเกิดเล่นกัน4คนเนี่ยก็จะมีกันคนละ3นั่นเองดูใน rulebook อีกทีหนึ่งนะครับว่าเล่นกันกี่คนจะใช้ worker เท่าไหร่นะครับต่อมาเราจะเอาในส่วนของตัว marker score แต้มเนี่ยเอามาวางเริ่มต้นที่10แต้มนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจเนาะเกมนี้มันจะมีการเสียแต้มด้วยเพราะฉะนั้นแต้มเนี่ยมันจะเริ่มที่10ต่อมาเราก็จะเอาในส่วนของ offering tile นะครับมันจะมีด้วยกันทั้งหมดตาม crop tile เลยมีสี5สีเราเล่นกี่คนก็เตรียมมาอย่างสีละเท่านั้นอย่างนี้ผมเล่นกัน3คนผมก็จะเตรียมมา สีละ 3 ชิ้นเท่านี้เอง แล้วก็ถัดมาเนี่ยเราก็จะมี marker ที่เป็น marker เล็กๆ ตรงเนี้ยนะครับ เป็นตัว track ในส่วนของการขึ้นความรู้เกี่ยวกับ terrain tile แล้วกัน ผมขอใช้นิยามคำศัพท์แบบของผมเองแล้วกันนะครับ ก็มาวางไว้ที่ start track ของทุก terrain เลยนะครับ อันนี้ผมเล่นกัน 3 คนมันก็จะมีอยู่ 3 โทเค็นเนาะวางไว้แบบนี้ แค่นี้ก็เป็นการ set up เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการเล่นกันบ้างนะครับ โดยวิธีการเล่นของเกมนี้ก็ง่ายมากๆนะครับ เมื่อเข้าถึง turn ของผู้เล่นเนี่ยจะมีการทำ action ด้วยกันแค่ 2 อย่างเท่านั้น 1 คือเดิน move นะครับ กับ 2 คือ tile ว่าไอ้ที่เรายืนอยู่เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยมีแค่ 2 อย่างแค่นี้เลย โดยหลังจากที่เราทำการเดินหรือ tile เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเรามีสิทธิ์จ่ายในส่วนของ offering tile ที่เราสามารถเก็บได้ด้วยนะ โดยมันจะมีตารางตรงนี้บอกอยู่นะครับ ถ้าเราจ่าย 1 อัน สีเดียวเนี่ยจ่าย 1 อันก็ได้0แต้มนะครับ ถ้าเกิดจ่าย 2 อันที่ต่างสีกันแบบนี้ก็จะได้ 1 แต้ม จ่าย 3 อันที่ต่างกันได้ 3 แต้ม 4 อันต่างกันได้ 6 แต้ม แล้วก็ 5 อันต่างกันเนี่ยได้ 10 แต้มนั่นเอง เพราะฉะนั้นในส่วนของ offering tile ตรงเนี้ยเรามีสีใดสีหนึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บเพิ่มไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงว่าเราจะได้ในส่วนของตัว offering token อ่ะเรียก offering token ดีกว่านะครับ เพราะมันเป็นชิ้นแบบนี้ เราจะได้ offering token เนี่ยกันได้ยังไง เดี๋ยวค่อยมาดูกันในเกม เนี่ยแหละเราก็เล่นกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าจะมีเหตุการณ์ที่ trigger จบเกม การ trigger จบเกมของเกมนี้มีแค่วิธีเดียวเท่านั้นก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกพื้นที่ของ main board ของเราถูกวางด้วย terrain tile อันสุดท้ายลงไปตึ้มเราก็จะจบในรอบนั้นทันที หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ในการทายครั้งสุดท้ายอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเกิดเราทายถูกว่าในส่วนของ terrain tile ที่มีตัว worker ของเรายืนอยู่เนี่ยมันปลูกด้วย crop tile ชนิดไหนเนี่ยก็จะได้แต้มตอนสุดท้ายไปด้วย ถ้าทายผิดเสียแต้มนะเดี๋ยวก็ไปบอกอีกทีหนึ่งในเกมแล้วกัน สุดท้ายเนี่ยใครมีแต้มเยอะที่สุดตอนจบเกมก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ flow การเล่นคร่าวๆ ฟังดูแค่นี้ง่ายมาก แต่ว่าความลึกของเกมเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเจ๋งมากๆ กิมมิคการตัด choice logic ต่างๆนะครับ เป็นเกมที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วย strategy ที่ค่อนข้างลึกเลยทีเดียว ใครที่ชื่นชอบเกม deduction เนี่ยต้องไม่พลาดเลยนะครับสำหรับเกมนี้มาเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของการเล่น action เกมนี้กันนะครับ เริ่มจาก action แรกนะครับที่เรียกว่าการ move นะครับ ทีนี้เราจะเริ่ม move ตัวละครของเราได้ยังไงนะครับ ก็ในตอนเริ่มเกมมาเนี่ยยังไม่มีตัวละครของเราอยู่ใน main board เลย ถ้าเราจะเอาตัวละครของเราจากข้างนอกนะครับเข้าไป move อยู่ในข้างใน main board เนี่ยกฎของเกมนี้บอกว่าตัวละครของเราเนี่ยจะต้องสตาร์ทจากพื้นที่ตรงริมเท่านั้น อย่างเช่นเริ่มมาผู้เล่นคนสีเทานะครับจะเป็นผู้เล่นคนแรกเนี่ยเขาก็จะไปสตาร์ทตรง terrain ที่อยู่ตรงริมก่อนนะครับผมก็ขอเริ่มตรงนี้แล้วกัน จากนั้นเราก็สามารถเดิน move ได้ทันทีนะครับพอลงปุ๊บก็เดินต่อได้ทันที ทีนี้กฎการเดินมีอยู่ว่าถ้าเกิดเราเดินไปในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ว่างแบบนี้ตัวละครตัวนั้นเนี่ยจะหยุดเดินทันที และถ้าเกิดมันเป็นพื้นที่ว่างที่ยังไม่ได้วาง terrain tile เราจะต้องเอาในส่วนของกงล้อวิวตรงนี้นะครับมาทำการเปิดดูให้ได้นะครับว่าไอ้พื้นที่ว่างตรงเนี้ยมันคือพื้นที่อะไรนะครับวิธีการดูของกงล้อนะครับมันจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ฝั่งนะครับมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยซึ่งมันสามารถเนี่ยเลื่อนเปิดดูได้แบบนี้นี่เท่มากๆเลยนะครับโดยที่อย่างแรกเลยให้เราดูว่าจุดที่ worker ของเรายืนอยู่นั้นเนี่ยอยู่ใน แถวที่เป็นสัญลักษณ์อะไรอันนี้อยู่ในแถวที่เป็นสัญลักษณ์งูนะครับเราก็จะเลื่อนตรงนี้นะครับให้ตรงกับสัญลักษณ์งูงูตรงไหนงูอยู่ตรงนี้โอเคเนี่ยเอาตัว point ตรงนี้ให้อยู่ตรงกับรูปที่เป็นรูปงูนะครับต่อมาให้ดูในแนวตั้งของเรานะครับอยู่ตรงสัญลักษณ์ที่เป็นรูปอะไรนะครับอย่างอันนี้เป็นรูปดาวนะครับนี่เราก็ดูมุมด้านบนตรงนี้นะครับสีแดงเราก็หมุนดาวนะครับมาให้ตรงกับเนี่ยมันจะมีปลายลูกศรอยู่ตรงนี้นะครับเราก็หมุนมาให้ตรงกับลูกศรสีทองดาวอยู่ไหน ดาวอยู่นี่นะครับเนี่ยอย่างนี้ก็คือตรงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการเปิดดูเลยว่า terrain ที่ตัวละครตัวนี้อยู่นะครับคือ terrain ชนิดไหนผมเปิดดูพามเป็น terrain ที่เป็นสีเขียวนะครับเนี่ยส่องลงไปมันจะมีรูให้ส่องเล็กๆตรงนี้นะครับไม่รู้เพื่อนๆมองเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นสีบอกเลยนะครับก็คือสีเขียวเราก็หยิบ terrain ที่เป็นสีเขียวมาแบบนี้แล้วก็วางแทนตัวละครของเราทันทีนี่แล้วตัวละครเราก็จะยืนอยู่บน terrain ที่เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับทีนี้เมื่อเราเปิดเจอ terrain ที่เป็นสีอะไรเราจะได้เดิน track ของ terrain นั้นทันทีนี่อย่างนี้ผมเดินมาปุ๊บเลื่อน track ขึ้น terrain สีเขียวทันทีหลังจากที่เราขึ้น track ของ terrain ตามสีที่เราไปเปิดมาใหม่แล้วเนี่ยให้เราดูเลยว่าในขั้นนั้นที่เราขึ้นไปเนี่ยตรงกับเม็ดเราทั้งหมดกี่เม็ดนะครับรวมเม็ดที่เพิ่งขึ้นมาด้วยนะก็จะได้ทำการคิดแต้มทันทีนะครับอย่างเนี้ยผมขึ้นมาเม็ดแรกไม่มีเม็ดของผมอยู่ในชั้นที่2เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะได้แต้มเดียวผมก็เดินแต้มผมขึ้นเลยทันทีอย่างนี้1แต้มเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ1 action ต่อมาอย่างที่ผมบอกไปเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำ action การเดินหรือการ tile เสร็จนะครับเราจะมีสิทธิ์ในการจ่าย offering ได้แต่ที่ใน turn แรกของผู้เล่นคนสีน้ำตาลตัวนี้ไม่สามารถจ่าย offering ได้นะครับเพราะว่าเขายังไม่มีแล้วก็ยังเก็บไม่ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นก็จะจบ turn ของผู้เล่นคนสีน้ำตาลทันทีต่อมาก็เป็น turn ของผู้เล่นคนสีเขียวนะครับผู้เล่นคนสีเขียวก็ขอเดินบ้างนะครับสมมุติว่าเขาขอเริ่มจากจุดเดียวกันกับผู้เล่นสีน้ำตาลตรงนี้เขาก็เดินมาตึมเขาสามารถเดินต่อไปได้นะครับแต่ว่าข้อห้ามในเกมนี้บอกว่าผู้เล่นไม่สามารถเดินตัวละครเข้าไปในพื้นที่ที่มีตัวละครของผู้เล่นคนอื่นยืนอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผู้เล่นคนสีเขียวก็ต้องเดินออกมาทางฝั่งซ้ายแค่นี้เองเมื่อเดินออกมาทางฝั่งซ้ายเรียบร้อยปุ๊บก็ให้ดูเหมือนเดิมเลยเนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นที่ว่างแล้วตัวละครผู้เล่นคนสีเขียวเนี่ยต้องหยุดทันทีอันนี้เป็นดวงดาวนะครับนี่ผมก็หมุนมาที่ดวงดาวนะครับสีแดงเนี่ยหมุนข้างบนนะครับต่อมาก็ดูแนวนอนนะครับมันเป็นรูปเต่าผมก็หมุนเต่ามาทางขวาแบบนี้แล้วก็เปิดดูเลยฝั่งซ้ายอย่าลืมนะเป็นฝั่งที่เปิดดู terrain tile นะครับเปิดดูมาปุ๊บ เป็น terrain ที่เป็นสีน้ำตาลผมก็เอาสีน้ำตาลมาวางไว้แบบนี้แล้วก็สีเขียวเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเปิดเจอ terrain สีน้ำตาลเขาจะได้เลื่อน track ของ terrain สีน้ำตาลขึ้น1ขั้นเลื่อนขึ้นไปแบบนี้ก็ยังไม่มีสีเขียวอยู่ในชั้นที่2เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสีเขียวก็จะได้อีก1แต้มตามสีน้ำตาลไปติดๆแบบนี้เองต่อมาเป็น turn ของผู้เล่นคนสีขาวกันบ้างนะครับผู้เล่นคนสีขาวบอกว่าโอ้ไม่อยากมายุ่งตรงนี้และเดินกันวุ่นวายมากแล้วเขาเข้ามาเนี่ยมันไปไหนไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันติดตัวละครของ2สีนี้มันกักที่อยู่เพราะฉะนั้นสีขาวบอกว่าขอมาเริ่มตรงนี้แล้วกันเนี่ยเดินเข้ามาปุ๊บแล้วก็เดินขึ้นมาข้างบนทันทีเดินขึ้นมาปุ๊บเป็นพื้นที่ว่างก็ต้องหยุดทันทีแล้วก็ต้องมาดูว่า terrain ที่สีขาว ทำการเดินเข้ามาเนี่ยเป็น terrain ประเภทไหนนะครับอันนี้ข้างบนสีแดงเป็นรูปภูเขานะครับเราก็หมุนภูเขามาแบบนี้แล้วก็ข้างล่างจะเป็นงูนะครับเราก็หมุนไปด้านงูแล้วก็เปิดดูทางฝั่งซ้ายมาเดิมปุ๊บ เป็นสีน้ำตาลนะครับก็เอาสีน้ำตาลมาวางแทนแบบนี้เพราะฉะนั้นสีขาวก็จะได้เดิน track สีน้ำตาลขึ้นอีกหนึ่งขั้นสีขาวก็ได้1แต้มเช่นเดียวกันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการเดินของผู้เล่นคนสีขาวนะครับทีนี้ถัดมาตาคนสีน้ำตาลต่อเลยคนสีน้ำตาลเนี่ยเขาก็สามารถนะครับเอาตัวละครตัวเดิมของเขาเนี่ยเดินต่อก็ได้หรือตรงพื้นที่ตรงนั้นนะครับมันยังไม่มี crop tile อยู่ก็สามารถทายได้นะครับว่า crop tile ที่ตัวสีน้ำตาลยืนอยู่เนี่ยเป็นหมายเลขอะไรแต่วิธีการทายเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งเนาะมันไม่ใช่อยู่ๆแบบเดินมาปุ๊บแล้วอยากจะทายก็ทายนะครับมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรือตัวสีน้ำตาลเนี่ยสามารถจะเดินต่อไปแบบนี้ก็ได้หรือสีน้ำตาลนะครับก็สามารถเอาตัวละครตัวใหม่ของเขาเนี่ยเข้ามาเดินใน main board ต่อก็ได้นะครับทีนี้เวลาเอาเดินเข้ามานะครับสมมติว่าสีน้ำตาลเดินเข้ามาจุดเดิมแล้วกันจริงๆไม่มีใครทำนะครับมันต้องแบบพยายามกระจายตัวไปอยู่ในพื้นที่ต่างๆเนาะเพื่อที่จะเปิด terrain tile นั่นเองสมมติเดินเข้ามาแบบนี้ทีนี้ถ้าเกิดเป็น worker ที่เป็นสีเดียวกับเรานะครับเราสามารถเดินไปอยู่ในพื้นที่ที่มี worker ตัวเดียวกับเราได้นะครับแต่ว่าห้ามหยุดจะต้องเดินต่อนะครับก็ต้องเดินขึ้นไปแบบนี้แล้วเราก็ทำการเปิด terrain tile เหมือนเดิมทีนี้ตรงนี้จะเป็นรูปปลานะครับเราก็หมุนมาเป็นรูปปลาแล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นรูปดาวเราก็เลื่อนสีแดงมาเป็น ดาวแบบนี้แล้วก็เปิดเป็นสีเขียวนะครับก็ได้สีเขียวอีกแล้วนะครับก็วางสีเขียวไว้แบบนี้แล้วก็เอาตัวละครวางไว้นะครับจากนั้นเราก็ขึ้น track สีเขียวให้กับผู้เล่นสีน้ำตาลขึ้นไปแบบนี้อีกแล้วนะครับไม่เจอใครเลยก็จะได้แค่1แต้มนะครับอันนี้เป็นวิธีการเล่นที่ไม่ถูกต้องนะแต่แค่ผมจะสาธิตวิธีการเดินให้ดูนั่นเองนะครับโอเคอันนี้เสร็จของผู้เล่นสีน้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเป็นผู้เล่นสีเขียวกันบ้างผู้เล่นสีเขียวเนี่ยขอเดินมาที่ทายนี้นะครับแล้วก็เดินขึ้นมาข้างบน แบบนี้แล้วเราก็ดูเลยนะครับข้างบนเนี่ยเป็นรูปสายรุ้งนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นรูปงูนะครับเราก็เลื่อนมาที่งูแล้วก็เปิดดูพาม เป็น mountain สีฟ้าแบบนี้สีเขียวก็ เอา mountain มาวางแล้วก็ได้เดิน track ของ mountain ขึ้นอีกหนึ่งสีเขียวเดินขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับก่อนหน้านี้สีเขียวเขาขึ้น track สีน้ำตาลมามันก็จะค้างไว้อยู่ทีนี้เมื่อสีเขียวได้ขึ้น track สีฟ้ามาปุ๊บขึ้นมาเนี่ยเจอเพื่อนนะเจอเม็ดของเราอยู่ในชั้นเดียวกันเราก็จะได้นับของตัวเองที่เพิ่งขึ้นมาด้วยนะก็จะนับ1แต้ม2แต้มเพราะฉะนั้นสีเขียวก็จะได้อีก2แต้มก็เดินไปเลย2แต้มแบบนี้เพราะฉะนั้นการได้แต้มจาก terrain ตรงนี้สำคัญมากนะผู้เล่นนะครับจะต้องพยายามเปิด terrain tile เนี่ยขึ้นไปให้มันแบบไล่ๆกันเนาะเวลามันขึ้นไปเจอเพื่อนมันก็จะได้แต้มทวีคูณไปเรื่อยๆนะครับสูงสุดเลยคือถ้าเกิดเราขึ้นไปสมมุติว่ารอบหน้าสีเขียวสามารถเปิด tile ที่เป็น terrain สีเขียวได้เขาขึ้นไปแบบนี้เขาก็ได้3แต้มนั่นเองเพราะว่าเขาขึ้นไปแล้วก็เจอเพื่อนหรืออย่างที่ดีที่สุดก็คือเขาขึ้นไปอันสุดท้ายเนี่ยแล้วอยู่ชั้นเดียวกันหมดเนี่ยก็จะได้4แต้มนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผู้เล่นทุกคนก็ต้องพยายามไล่เปิด terrain tile เนี่ยให้มันแบบไม่มี terrain tile ประเภทใดประเภทหนึ่งเนี่ยมันฉีกขึ้นข้างบนมากเกินไปนะครับเพราะเขาเนี่ยจะได้แค่1แต้ม1แต้ม1แต้มเนี่ยอันนี้มันไม่ค่อยคุ้มนะครับอันนี้คือเรื่องของการเดินทีนี้การเดินมีรูปแบบหนึ่งนะครับผู้เล่นสามารถ เดินผ่าน tile ที่เป็น crop tile เนี่ยกี่ tile ก็ได้นะครับ แต่ว่าห้ามเดินแบบแนวเฉียง เราจะต้องเดินเป็นแนวบวกเท่านั้นนะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เดินไปในพื้นที่ที่มันเป็น terrain tile ที่เปิดแล้วสมมุตินะครับ มันเปิดแล้วอยู่ตรงนี้ แล้วเราเดินไปถึง terrain tile ที่มันไม่มี crop tile อยู่ อันเนี้ยเราก็ต้องหยุดเช่นเดียวกัน โดยการเดินของเราเนี่ยเราจะมี movement ในการเดินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เดินจนเราพอใจเลย แต่ว่าถ้าอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มี crop tile หรืออยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ว่าง อันเนี้ยเราจะต้องหยุดทันที อันนี้ก็คือเรื่องของการเดินนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญเลย เราไม่สามารถเดินผ่านตัวละครที่เป็นของผู้เล่นคนอื่นได้นะครับ แต่สามารถเดินผ่านตัวละครของฝั่งเดียวกันได้เท่านั้น โอเค อันนี้ก็คือเรื่องของการเดินมีแค่นี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการทายนะครับ เราสามารถเลือกทายได้นะครับ ว่าตัวละครที่เรายืนอยู่ใน terrain tile ที่มันว่างอยู่เนี่ยสามารถทายได้ว่ามันปลูกด้วย crop tile level ไหนนะครับ เราก็การทายก็ทายง่ายเลยนะครับ เราก็บอกเลยมันปลูกด้วย crop tile level 2ทีนี้เราก็ต้องมาดูนะครับว่ามันใช่ไหมสมมุติว่าผมขอทายตรงนี้ว่าเป็น crop tile level 2นะครับ ก็ดูเหมือนกันเป็นพื้นที่งูเนี่ยเลื่อนตรงเนี้ยปกติเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูปดาวนะครับก็หมุนมาเป็นรูปดาวแบบนี้ จากนั้นการดู terrain tile เนี่ยเราจะดูฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนการจะดู crop tile ว่ามันเป็นสีอะไรเนี่ยเราจะดูฝั่งขวาเราก็เลื่อนพามเอ้าโคตรฟลุกเป็นหมายเลข 2 จริงๆนะครับ ถ้าเป็นหมายเลข 2 จริงๆ เราจะเอา crop tile มาวางไว้แบบนี้ นี่แล้วก็เอาตัว worker ของเราเนี่ยเหยียบตัว crop tile นั้นทันที เมื่อเราทายถูกว่ามันคือเลขอะไรนะครับ เราก็จะได้เดินตรงนั้นด้วย 2 แต้ม ทายเลเวลไหนถูกได้แต้มตามนั้น ทายเลเวล5ถูกได้ 5 แต้ม ทายเลเวล4ถูกก็ได้ 4 แต้ม เพราะฉะนั้นผู้เล่นสีน้ำตาลก็จะได้เพิ่ม 2 แต้มแบบนี้ ต่อมาก็เนื่องจากทายถูกนะครับ ผู้เล่นสีน้ำตาลเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ได้ offering ที่เป็นสีเขียวด้วยทันที นี่ก็คือวิธีการได้ offering นั่นเองก็มาวางไว้ที่หน้าผู้เล่นสีน้ำตาลไว้แบบนี้นั่นเองก็พยายามเก็บให้ offering ที่มันแตกต่างกันเนาะเมื่อเราทำการจบ action ที่เป็น movement หรือการทายเนี่ยเราก็สามารถจ่าย offering tile เพื่อแลกแต้มตรงนี้ได้นั่นเองนะครับที่ผมบอกไปเนาะ0 1 3 5 6 10 ต่อมาเกมบอกว่าถ้าผู้เล่นทาย crop tile ถูกนะครับแล้วมีตัวละครของเรายืนอยู่ในพื้นที่ที่ว่างอยู่เหมือนกันแบบนี้ ตัวละครตัวนี้ก็ยังอยู่ในพื้นที่ที่ยังว่างอยู่นะครับก็สามารถทายต่อได้นะครับผมขอทายต่อเลยว่าหมายเลขนี้เนี่ยขอเป็นเบอร์ 3 แล้วกันโอ้ทายแบบมั่วมากนะครับเราก็มาดูเลยอันนี้ก็เป็นดาวส่วนแนวนอนจะเป็นลานะครับแล้วเราก็เปิดเลยว่าเป็นหมายเลข 3 จริงหรือไม่โอ้เป็นหมายเลข 1ครับอันนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทายผิดเราจะเสียแต้มตาม crop tile ที่มาลงในพื้นที่ที่เราทายผิด อย่างอันนี้เลเวล1เราก็หยิบเลเวล1ลงมานะครับทีนี้เกมนี้บอกว่าต่อให้เราทายผิดนะครับมันก็จะเป็นการเปิด information ในพื้นที่ตรงนั้นให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้แต้มนั่นเองเราจะกลายเป็นเสียแต้มแทนนะครับสีน้ำตาลก็จะเสีย 1 แต้มและทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่มีตัวสีน้ำตาลนะครับไปยืนอยู่ใน tile ที่ว่างอยู่สมมติว่าไปอยู่บน tile นี้แล้วกันเขาจะหยุดในการทายต่อทันทีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดทายถูกเนี่ยก็สามารถทายต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น combo นะเวลาเราไปยืนแบบพื้นที่ว่างแล้วเรามั่นใจมากๆว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยคือเลขอะไรเนี่ยเราก็ทายรวดเดียวเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็ได้แต้มปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย อันนี้คือวิธีการทายนะครับว่า terrain นั้นปลูกด้วย crop tile level อะไรนะง่ายมากๆนะครับเนี่ยมี2 action แค่นี้เลย พอเราทำ action เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินหรือ tile เราก็จ่าย offering tile ได้นะครับ อย่างนี้มีอยู่แค่อันเดียวเนี่ยผมจ่ายไปก็ไลท์บอยนะครับ เพราะว่า 1 อันมันได้0แต้มนะ ต้องพยายามไป tile crop tile ที่เป็นเลเวลอื่นให้ได้นะครับ เราจะได้ตัวสีอื่นมาแทน แล้วก็ถ้าเกิดเราไป tile ตัว crop tile ที่เป็นสีเขียวถูกอีกเนี่ย มันจะไม่ได้ทำการหยิบต่อแล้วนะ มันแบ่งไว้ให้ผู้เล่นทุกคนทำการหยิบนะครับ ในส่วนของ offering tile ตรงนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเล่นทั้งหมดของเกมนี้มีแค่นี้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าหลักการ deduction ของเกมนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งหลักการ deduction เกมนี้เนี่ยง่ายมากๆ อย่างแรกเลยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ terrain tile พื้นที่ terrain tile ครับมันจะอยู่ติดกันเนี่ยสูงสุด 5 แผ่น หมายความว่าบางครั้งก็อาจจะมี 1 แผ่นก็มี 2 แผ่นก็มี 3 แผ่นก็มี 4 แผ่นก็มี 5 แผ่นก็มี เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะมีพื้นที่สูงสุดติดต่อกันอยู่ทั้งหมดกี่แผ่นจนกว่าเราจะสามารถเปิดรอบๆของมันได้จนหมดนั่นเองนะครับ terrain tile ที่อยู่ติดกันเป็นแนวเฉียงแบบนี้จะไม่ถือว่าติดกันอันนี้บอกไว้ก่อน แล้วก็มันจะไม่มีวันเกิน 5 เด็ดขาด หลักการต่อมานะครับใน1กรุ๊ปของ terrain tile นะครับจะมีเลขไม่ซ้ำกันเด็ดขาดนะครับเป็นหลักการของซูโดกุนั่นเอง ซึ่งหมายความว่า terrain tile ชุดนั้นนะครับถ้ามันมีอยู่ 4 อันที่ติดต่อกันแบบนี้ ผมขออนุญาตสาธิตให้ดูนะครับแบบนี้ถ้าสมมุติว่าเรารู้นะครับว่ารอบๆของมันเนี่ยใหญ่สุดของ terrain สีฟ้าเนี่ยมีแค่ 4 อัน มันก็จะมี crop tile แค่ตั้งแต่เลเวล1จนถึงเลเวล4แค่นี้เองจะไม่มีเลเวล5เด็ดขาด ทีนี้ในตอนช่วงของการ set up มาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าบาง terrain tile เนี่ยวางด้วย crop tile หมายเลข 5 หมายความว่าอันนี้เราสามารถตีต่างได้ทันทีนะครับว่า terrain tile นั้นเนี่ยจะมีติดต่อกันได้สูงสุด 5 tile เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเกมนี้บอกไว้อยู่แล้วนะครับว่า1 terrain tile เนี่ยจะไม่สามารถติดต่อกันได้เกิน 5 อันเด็ดขาดนะครับ ก็คือพวกผมก็จะเรียกกันว่ามันคือ1 region นั่นเอง1 region ก็มี terrain tile ได้สูงสุดไม่เกิน 5 tile นะครับอันนี้ก็คือหลักการที่เราจะสามารถดู information ได้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ crop tile มันบอกอะไรเราได้บ้างนะครับ สมมติว่ามี crop tile หมายเลข 2 อยู่ตรงนี้นะครับ ผมให้ดูตรงพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีหมายเลข crop tile วางอยู่ตรงนั้นนะครับ รอบๆตัวมันทั้ง 8 ช่องนะครับ จะไม่สามารถเป็น crop tile ที่เป็นหมายเลขเดียวกันได้ ต่อให้มันเป็น terrain ที่ต่างกันก็ตามนะครับ สมมุติว่าผมขออนุญาตวางไว้แบบนี้นะครับสมมุติว่ามี terrain สีเหลืองนะครับ อยู่แบบนี้ แล้วก็ terrain สีเขียว terrain สีเขียวขอหมดแล้วกัน เอาเป็น terrain สีเหลืองแบบนี้อีกอันนึงแล้วกันนะครับ อยู่ไม่ได้ เป็น terrain สีน้ำตาลอยู่แบบนี้ โอเค สมมุติว่าเราสามารถเรียง terrain มาได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาทำการหาแล้วว่าเฮ้ย crop tile แต่ละเลขเนี่ย มันจะไปอยู่ตรงไหนได้บ้างนะครับ ความน่าจะเป็นของมันจะไปอยู่ตรงไหนได้บ้างนะครับ สมมุติว่าเรารู้ว่าหมายเลข 2 อยู่ตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไป รอบๆ crop tile หมายเลข 2 ตรงนี้นะครับ จะไม่มีโอกาสเป็นหมายเลข 2 ได้เป็นอันขาดต่อให้มันอยู่กันคนละ region ก็ตามนะครับ หมายความว่าถ้าสมมุติว่าผมจะมาทำการวิเคราะห์ terrain สีฟ้าตรงนี้นะครับ เรารู้แล้วนะครับว่า crop tile หมายเลข 4 อยู่ตรงนี้นะครับ หมายเลข2เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น2 tile เนี่ยมันจะเป็นหมายเลข 2 ไม่ได้เพราะกฎบอกไว้อยู่แล้วนะครับว่ารอบๆของ crop tile เลขนั้น มันจะไม่มีทางที่เป็นเลขซ้ำกันเด็ดขาด เพราะฉะนั้นหมายเลข 2 ของ terrain สีฟ้าเนี่ยจะต้องอยู่ตรงนี้แน่นอนนะครับ ทีนี้พอเรารู้ว่า information ของมันคือหมายเลข 2 ตรงนี้แล้วเนี่ยง่ายๆครับเราก็ต้องพยายามพาตัวละครของเรามายืนอยู่บนพื้นที่ตรงนั้นให้ได้ แล้วก็ทำ action tile นะครับ ซึ่งในเกมนี้จะเรียก action นี้ว่า divine นั่นเองนะครับ เราก็สามารถทายตรงนี้ว่ามันคือหมายเลข 2 ได้นั่นเองอันนี้ก็คือหลักการการตัด choice ง่ายๆนะครับ crop tile ใน1 region จะไม่มีเลขซ้ำกันเด็ดขาด crop tile เมื่อวางอยู่ตรงไหนไปแล้ว รอบๆตัวมันจะไม่มี crop tile ที่เป็นเลขเดียวกันซ้ำกันเด็ดขาดอันนี้ก็คือหลักการ deduction ง่ายๆ มีแค่นี้เองนะครับ ทีนี้ผู้เล่นก็มีหน้าที่แค่พยายามเดินไปเปิด terrain tile หาให้ได้ว่านะครับการแบ่ง region ของแต่ละโซนเนี่ยมันแบ่งกันยังไง แล้วความน่าจะเป็นในการเกิดเลขของแต่ละพื้นที่เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเราก็ต้องมาพยายามตัด choice แล้วก็พาตัวละครของเราไปยืนอยู่บนพื้นที่นั้นให้ได้ แล้วก็ทายให้ถูกว่าเลขนั้นคือเลขอะไร เราก็จะได้ทำการวาง crop tile แล้วก็ได้แต้มนั้นทันที หลังจากที่เราวาง crop tile อย่าลืมหยิบ offering ที่ตรงกับ crop tile ที่เราวางได้ด้วยนะครับ มันก็จะอาจจะมีบางจังหวะเนาะที่มันเป็นแบบ 50-50 อะไรเงี้ย แล้วเราไปทายแล้วมันผิดเนี่ย ข้อเสียของมันก็คือมันจะเปิด information ให้เพื่อนคนอื่นเนี่ยได้ทำการตัด choice ด้วย แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือเราจะเสียแต้มตามเลเวล crop tile ที่มันเอามาวางตรงนั้นด้วย ทีนี้ก็เราก็เนี่ยก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะมีใครที่ทำให้เกิดการ trigger จบเกมนะครับ นั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ terrain tile อันสุดท้ายถูกวางไปใน main board ตรงนี้นะครับ ผู้เล่นทุกคนจะมีสิทธิ์ได้ทาย 1 ครั้งนะครับ ตามตัวละครที่ยืนอยู่ในพื้นที่ว่างแบบนี้เลย สมมติว่าสีเขียวยืนว่างอยู่แบบนี้สมมติว่ายืนกันอยู่แบบนี้แล้วกัน ผู้เล่นทุกคนก็จะมีสิทธิ์ทายนะครับว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันคือ crop tile เลขอะไรนะครับ ก็ไล่ทายทีละจุดเลย ทายผิดเสียแต้มเหมือนเดิมนะ ไม่ได้ให้ทายฟรีๆนะ ทายถูกก็ได้แต้มเช่นเดียวกัน แล้วก็เมื่อทายถูกเนี่ยจะได้ offering ด้วย แล้วก็ตอนจบเกมเนี่ยเราสามารถจ่าย offering ครั้งสุดท้ายเนี่ยเพื่อทำการรับแต้มอีกทีหนึ่งนั่นเอง แล้วก็มาดูกันเลยนะครับว่าใครมีแต้มเยอะที่สุด คนนั้นก็เป็นผู้ชนะในเกมนี้นั่นเอง โอเคนะครับ นี่ก็คือวิธีการเล่นทั้งหมดแล้วก็วิธีการ deduction ของเกม Tiwanaku นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมบอกเลยว่า เฮ้ย มันเล่นง่ายมาก แต่ว่ามันมีวิธีการตัด choice ที่แบบเฮ้ยค่อนข้างเจ๋งอ่ะ คือผมเป็นคนชอบเล่นโซโดกุอยู่แล้วนะครับ ในช่วงของตอนเด็กๆเนี่ยตามหนังสือตามร้านหนังสือเนี่ยมันจะมีหนังสือที่แบบมีโซโดกุให้เรามานั่งเล่นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมเป็นคนที่แพ้ทางเกมอะไรที่เกี่ยวกับการ deduction อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเกมเนี่ยผมก็ ค่อนข้างชอบมากๆเลย เราก็ต้องพยายามพาตัวไปยืนบน tile นั้นให้ได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเพื่อนเขาก็รู้เหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะถ้าเกิดเราเล่นกับคนที่ deduction เป็นเนี่ยเขาก็จะรู้ด้วยว่า tile นั้นคือหมายเลขอะไร เพราะฉะนั้นเพื่อนเนี่ยมันจะพยายามไปยืนบน tile ที่เป็น crop tile เลขสูงๆ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามหาได้นะครับว่า crop tile หมายเลขสูงๆเนี่ยคืออะไร มันก็จะได้แต้มเยอะนั่นเอง และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญสำหรับเกมนี้ที่ผมชอบมากๆก็คือเรื่องของการเดินนี่แหละ การที่เราพยายามกระจายตัวหรือการที่เราพยายามเอาตัวมาอยู่ด้วยกันบางครั้งเนี่ยเราเล่นกันตรงนี้เยอะเนาะแล้วตรงนี้มันว่างอยู่แล้วตัวละครเราหมกกันอยู่ตรงนี้เยอะเนี่ยการที่จะเดินไปฝั่งนู้นเนี่ยมันก็จะเดินไปด้วยความยากลำบากเนาะเพราะบางครั้งเพื่อนมันยืนขวางเนี่ยเราก็เดินไปไม่ได้ก็ต้องรอให้เพื่อนถอยก่อนแล้วก็เราก็ต้องมานั่งพยายามเก็บแต้มเล็กๆน้อยๆแถวนี้นะครับเพราะว่าเกมนี้เวลาเราเล่นกันไปเรื่อยๆเนาะไอ terrain tile ที่มันเป็น1แต้มเนี่ยคนมักจะไม่ค่อยสนใจนะครับอาจจะสนใจแค่เพื่อไปเก็บ offering tile เท่านั้นเองนะครับมาทำการแลกแต้มแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มี offering tile ที่เป็นเลเวล1อยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่า terrain ไหนเนี่ยมันคือเลเวล1แน่ๆเนี่ยจะไม่มีใครไปยืนหรอกครับเขาก็พยายามกระจายตัวไปหา terrain tile ที่ใช้วาง crop tile หมายเลข5นั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญนะครับการเปิด terrain tile ตรงนี้สำคัญมากเนาะเราพยายามเปิดให้มันแบบไล่สีไปเรื่อยๆเนาะโดยที่เราก็ต้องพยายามวิเคราะห์จากการวาง terrain ที่มันอยู่ใน main board ตรงนี้ด้วย ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ track สีเหลืองของเราเนี่ยมันอยู่แบบต่ำๆเนาะแล้วเราอยากขึ้นไปเพื่อรับแต้มตรงนี้เยอะๆเนี่ยเราก็พยายามดูเนี่ยตรงไหนเนี่ยที่มันยังเปิดมาน้อยๆอยู่อย่างเช่น พื้นที่ terrain ตรงเนี้ยที่ set up มาเนี่ยมันวางด้วย crop tile หมายเลข5เนี่ยหมายความว่า region สีเหลืองใหญ่สุดตรงเนี้ยก็คือมีด้วยกันอีก4 tile ด้วยกันโอกาส tile ที่จะเป็นสีเหลืองรอบๆตรงเนี้ยสูงมากนะครับยังไงเราก็พยายามเดินมาขึ้นในส่วนของ track terrain tile ตัวนี้ด้วย แล้วก็อันสุดท้ายคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขึ้นไปอยู่ด้านบนสุดแล้วเราได้ขึ้น terrain tile นั้นอีกหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้แค่ 1 แต้มเท่านั้นเองนะครับโอเค อันนี้ก็คือทั้งหมดคร่าวๆ แล้วก็ส่วนที่ผมชอบมากๆ ส่วนที่ผมอาจจะดูติดขัดเล็กน้อยก็คือเรื่องของตัวการเสียบไปตรงนี้แหละอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับแต่ว่าเขาก็ดีไซน์มาดีนะในส่วนของตัวอุปกรณ์ตรงนี้มันใช้มือในการหมุนออกตรงนี้ได้เลยเนี่ยตัวล็อกของกรงล้อเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายมากเนาะถ้าเกิดเป็นระบบแบบแงะเนี่ยอาจจะพังได้นะครับก็ดีมากๆเลยเนี่ยเราก็หยิบออกเนี่ยแล้วก็สุ่มในส่วนของ scenario อันใหม่มาก็ได้นะครับอย่างที่ 2 ที่ผมอาจจะรู้สึกแบบดูแบบยากๆนิดนึงก็คือในเรื่องของสัญลักษณ์ของแถวแล้วก็คอลัมน์เนี่ยมันใช้สัญลักษณ์ที่แบบพยายามจะอิงธีมเนี่ยแต่ถ้าเกิดมันเป็น 1 2 3 4 หรือ A B C D เนี่ยมันอาจจะทำให้เราแบบดูหมุนตรงนี้ได้ง่ายขึ้นเนาะเราก็ต้องมาหาดูว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเรียกสัญลักษณ์พวกนี้มันว่าอะไรดีให้เราแบบเข้าใจกันทั้งวงเพราะว่าเดี๋ยวคนมันเปิดเนี่ยมันก็จะหาได้ง่ายนะครับอย่างผมเรียกกันเนี่ยมีเต่ามีงูมีลา มีกิ้งก่ามีนกนะครับก็อย่างนี้ก็ได้อันนี้ก็มีลมมีใบไม้มีภูเขามีไฟมีอันนี้ผมเรียกอะไรจำไม่ได้นะมีสายรุ้งมีเมฆมีพระจันทร์แล้วก็มีดวงดาวอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยจะเรียกแต่ละสัญลักษณ์ว่ามันเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับทำให้เราแบบเวลาหมุนหาของตรงเนี้ยมันจะหมุนได้ง่ายขึ้นนั่นเองโอเคสุดท้ายเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณพี่เนด้วยนะครับที่หลังจากที่ได้เกมนี้มาจาก Kickstarter เนี่ยก็ส่งมาให้ผมได้ลองเล่นแล้วก็รีวิวให้เพื่อนได้ดูทันทีนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ประทับใจมากๆนะผมก็ต้องไปหาอีกทีหนึ่งว่ามันจะมีขายหรือเปล่าตอนนี้ไปกด Subscribe ใน เพจหลักของ Publisher แล้วนะครับ ถ้าเกิดมันมีเติมสต็อกมาเมื่อไหร่เนี่ยก็อาจจะ <laughs> สั่งเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะขายนะครับ ก็อย่าลืมนะ inbox เข้ามาหาผมได้นะ ใครที่สั่งซื้อมาเยอะเนี่ยเอามาแบ่งปันกับผมได้นะครับ ก็ไงสุดท้ายก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Burning Board Game ของผมด้วยแล้วกัน แล้วก็ในคลิปหน้าผมจะมาทำการ board game overview เกมอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย